สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 25 นะครับ เมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 25 นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะจับเลขไหนเลขใดก็ขอให้เด้งขอให้มานะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างก็มาลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะหุ้นดาวโจนส์เช้าเด่น 3 4 5 เน้นที่ 5 นะครับรอง 4 นะที่เป็นตัวรองตัวหนึ่งก็คือ 3 นะครับ เน้นที่ 5 นะครับ วิ่งลูดเน้นที่ 5 นะครับรอง 4 นะ ส่วนคู่เจาะมี 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 ดูให้ดีนะครับ อันนี้ไม่เหมือนใครนะ 5 1 1 5 5 2 2 5 นะครับ มันจะไปคนละแยกเลยนะ4สำหรับสาย4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 แล้วก็ 4 1 1 4 4 2 2 4 นะครับ ตัวรองคือ 3 นะครับรองนะครับ คือ 3 นะ ถ้า 3 มาก็ 3 6 3 7 3 8 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยว่ากันนะครับ ดาวโจนส์เช้าเด่น 3 4 5 นะครับ เน้นที่ 5 นะ เน้นที่ 5 นี่นะครับ จะลูดจะวิ่งก็เน้นตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 แล้วก็ 5 1 1 5 5 2 2 5 นะครับ ส่วน 4 ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 1 1 4 4 2 2 4 นะครับ เน้นทางไหนนะครับทางเน้นทางด้านหน้านะ ทางด้านนี้นะครับ เน้นนะครับ 5 6 5 7 5 8 4 6 4 7 4 8 ถ้า 3 มา ถ้า3มาก็36 37 38นะครับ ดาวโจนส์เช้านะ ของวันอังคารนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดนะครับเช้าเช้าลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ